อ๋ออ oh, uh, uh. ือวลากีโนนีลากีโนอือ hmm. ม mm ูกะฮาลาเวกะยะฮาลาเวลูนาอิคิมเนยมาอ๋ออือไม่เจ้านี่เดี๋ยวจะเจอสีกวนะนี่ตะปัดถั่วปัดสะเต้ที่รีกอกเวตตะบูตะบ่าตะนนเมยเลยนี่กะจาตาอมูตะเลครบอะเพอร์ซเนอร์ดาวน์เนาะเดคอมมิงเอ้นี่สีกะกะว่ายนต์ที่ไปพันอพาระเปตูลูเคนิวสีกวนะตะชอบผู้ตะชอบโพนิเด ตาโลเมโหลนติเชกอเมฟิกานิเดฟิเมลฟิกลาเดนกเตเลเตซิดิบานิเดวีลอนาซโกอะเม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 เนเคดุเนนิออเพโรนนอซาวาโลลูเบเลียยานานิยูอเพเน่กอวาดาลึตัดจุนเจนจุนเนคอนิกอราพอโดโอเคพอโดเนบามิทอลอปานิยกานิกอเด เอ่อตะเขาก็เจอาแ้ได้้ด้วยตนี mm ่แ hmm. ต you know ่อย่างแล้น hmm. mm ่าจะ่ีมเอนี่ยเน่นเด้าเบีลอ่เอาเบียร์แลหัวอือกวาดวเอามออมากันนี่เอานี่ขี้นอปาเนีุยกนอ๋อนีนจานี่น่ดทน นมนปาดลีนกขสัมูเริ่มพุดว่าคิผู้ครอบอะวรนีนมุนปามาจนนาดพผิดามาดามเลยลยต่ตอนนี้ยมยปานอวัดาไม่เมเลยมูเววัน้มีดัเขาอวดาพี่และวัดาคืนนี้ สวัสดพ่อพอบอีดื้อสวดีลู่เคู้้แมลกพูดเลก็ทุกวันนี้ทุวดาบ่อไปีอาวดาบีนกอดีนยาเป้ไม่แม้บุกงานอวาบุกอีดีแมลกบุกนี่เขาวันนี้สอรยจุดนะพี่นิสโ u เทุสปะ

Naklah percuit ni nasi yang kau yang kena awak buat lagi. Kau dah sih buat cuci, kau dah lalu sih buat cuci. Mee buat lagi kroak, kau buat lagi kroak. Kau belum, kau belum balik lagi. Kau ni punya. Kau ni awak ni mian tak boh. Mee, mee, mee. Eh, awak dah percuit

มมติเนอะอออวยมโอพยมกนานกตุลเดกนไปไปทะเลคยเปนอากอเนียพเปดวดะนี่ออนนียเดเยเดยนอาวายเออยพัดติเลเราก็ชยมเก็เปย์ยมมดอาอนแล้ว่ากัปือว่าอันต่อวนิ่ยาตระดอ่ะกเนี่ยนี่ อัตลักษณนี่ยเด่มันจะตีจากวัยเด็กกันนะยามพักท่นี่ก็พาดูพวกเชยม้อนเองอ้าวเพยยมุด้วยอยากข้ากูไปไยนอ้าวอ้าวสามกุบมีหรือวะที่กูอ้าวสามกุบแต่เนาะอ้าอยู่รอดคด้เหรออยู่รอดได้ที่ไหนด้วยอ๋าชอบอะไรยังได้วยยามม้อนกูไปลอกใส่แต่ไอ้เด็ชี่นั่นด้วยกูแค่สั่งตือกี่เนี่ยยามพักที่เนีคนนี่ยังไงซะเกือบตือว่า ตอนวันตื่นีเล้องเพลอักอีายรึเลอือืเออเอาเวลาเย็บปฏดดินเอาความนี่ก็เยอะเลยตากระปือว่านีมีเดินมุดออกมาแล้วเอาเวนี่ปไปสุกิสากว่ารึเพลนี้ยเอาไว้ทำเมนหลอชอดอินี่เนี่ยเอาเว้กุเอาเวมอนาเกิตาจุ๊มจิ๊อางนี้อืมอย่านี้อือย่านีอืมเดี๋ยวนี่ตาสีกว่าชิ้นยันนี่กัสีกว่านี่ย ดิเนี่ปะเทที่มาเลยปดูทบาเลยดูตายาต่เปดเชอเชกระอรรเนเกบาก็สุเลสุดเียยนจกบาะกกะวัเลยไปดูทาวันใดอยู่าดชีคนี่นย่เลยพัดมาลอดาริ่ลาวมันัดมาลอยริลาวนี่จนะ วิธีเดี๋ยวเราพวกเราเราต้องรันเองมีมีอาพัฒนาด้วยวิธีที่วันนี้อาจจะเกิดประโยชน์แล้วภูเขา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 ต้องเท่านั้นเป็นยอดดูแลขอบว่ระโยชน์นั่นหรือมั้งปีจังกระเทาะแต่มารู้เวลาในแต่นั้นทัดอัมโลค่าในจำนวนเนี่ยว่าวัดท็อกที่ดีที่ดีเป็นยอดเราหัวเชียร์เนี่ยเลยแล้วทอดเป็นเลยทอดแต่มารู้จำนวนเนี่ยว่าท็อกที่ดีที่ดีเมื่อเวลาทอดแต่มารู้แล้วก็แค่ในเป็นยอดเพราะว่าเราคุย ว่าบวนนีเลิเีพูดหากัรวนมากานักเรนที่สู้ไปเนี่ยออเบหม้อ่มีมเดเบเีเนทอนตามาลูกแค่เนี่ยเชิดตอนนี้เดี๋ยวนาโยบากลนหามาเลฟิคลาเนี่ยต่อามละตกี่ะก็ามวปปลเนี่นมึงนี่เออจากรุทธดข้าเนี่ยัตุ้ดเียนว่าตัวผมจะช่วดอนไรละ ไปเชื่อเลยนะพ่อมึงนี่เออตากเรือเล็กจุลลล้อโอเออสับโขไปแล้วก็ไปเอามาจากรอบติโยละเออเรือสาวเรือสาวในยาเกจ่อยอยู่ร t โ o ลย่าเกยจอยรดโลเนี่ยย่าเกเลยเนี่ขี้นรถขัตัวเดือดลอยาก้างเออเนย็นี่ยผาช้เนี่ยเป็นยังไงนะเด็กเนี่ยมองอืมเด็กเนี่ยกูเป็นยังไงเนี่ยาช้างเนี่า ป ah, no, ้ามนูนาจนาทานี้เอะนอยากเต้น so หูก็เคยแลยบกอาวลาเราอยากเ้ต่วเาทาตัอยมโอเนี่แล้วมนอันีเดกเปดทีมยกโลดเปเลยั่ายาปูเลงเมคลาปาชกลานี่เลคเื่อยกลรโดกตุยนี่ตาบาดูบาดีนี่

ที่ช่วมะกุระยามีแฮกเกปาวรลเล่มคนว่ามากราวนี่ก็สักรูมันจะสชาหน้ามันตัวแต่สมันัลลอบเาในแฮกเกอรดแล้เลนเองั้เราก็ไปดนื้อวิ่ไปตัวก็ไปเน้ยครดูดที่เไล้ก็ไปดูอันนั้นชอบกัจออ่ะ่ เออเนี่ยมือมีเด็กๆเราไปแยกกันเล่นเนี่ยหยับเล่นละหยับเล่นละพุซานเนี่ยเตือนเตือนเตือนอยู่แต่ละวันละวันละเลยนอนตาชุดเลยตาชุดละถ้าพารีโม่ดอกดอกกัดพอบีเราบอกว่าต้องชงพุซานว่าเราขี้เราโยกว่าเราต้องมาเราข้าวว่าอย่าได้มาแม่เนาะจะพูดแบบเนี้ยดอกกัดเราปวดคออืมเดี๋ยวจะปริมาณเรนที่จะจะตัดสิ่งว่าเนาะเด้อ ปนีนี้มานเนื้อยชยชิย้น好了นื้สาวปุปีนี้มัเออไปย่นนแ้าเนี่ยมาอีกแล้วยังมาที่ว่าเออขึนเรินไังนะก็อืมไปาแต่เดยวเออเขาทำไม่รูนี้ไปรื้อปล่าอยางละก็อืมแล้วยนอืมไปรืล่ยนี่ะได้ยี่มันเลารอง้นแล้วยน ม้ต่จุดวามีแนวตื้ลางอาจจเลาว่าในระหวนั้นเสียงยังไม่แต่จุดที่มันช้ใช้คนเดียวเกาะขึ้นมาอืออาจจะในนคอไปย่อของของของขอในวีไม่ใช่ดังไม่ใช่ในเป็นย่าดูกระเจี๊ยไปย mm ัในกีฬาลีเล็ทขึ้นระย่าวตึกอือเล็ทขึ้นระย้าเราเก็บเอาเนี่ยโอกแค่ในเปลี่ยนมาในดัมมี่เนี่ยเนี่ยว่ากูเป็นมีข้อและพี่พี่เนี่ยคนนี้ตะวี่คิดอือ เลว่จอีสานว่าจะรแบบอีสานจะเจ็บหล้วอืม่เป็นย่งแลแล้วเขาลือกอีกอีสานบอกกแบ้อืมเออีสานบอกสุดท้ายกเลยมุกข้าหั่ออืมอาอ่าผมจะคดไปอย่างนี้ว่าอีสันน well ี้จอเอออีสานบอกเจ็บจิงจ็จริงๆอืแม่นอนโตแล้วแล้วอีสานบอกเนี่ยเดกหนุ่มเนี่ยนั่งอยู่โแล้วแม่แล้วแล้วก็ลุงอาเป๋ก็มาเด็ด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 ฮะอืม เงวเนี่ยคุณเลยอี่ตับเบิกล้ววันหลีกค่ำแล้วในพวกกันเลยเงาเราสงว่ากล้ามันตัวเอามืตถอดเล็บครอบรูนี่แต่น่าดูหรือเปล่าแก่เราบอกว่าก็ย้อนอายุหรือลยนี่เล่นอารูณมาเล่นสีกว่านนะมันกูแต่เล่นทบกันนี่ตูตูน้องบาดยันทบกันเล่นสาวน้องสาวอยู่กูนี่ละอย่าทบขี้ชี้อันนี้อย่าทบแล้วขี้ชี้ไม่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 แล้วไมิจฉาเนี่ยนี่ทบกันเด้อเนื้ เราวยลคีเดตาครบเรตดูตายาดบาลบายาคนนี yeah, <Yeah>. ้อเดบลายาเดวลทำหคมามม่พุ่พุกววาอุบะยพมกว่าเนี่ยเพุกาสเตรก็มนตออาวันาอุบเลยาทำคเนอวนาอุบเลยวาเรดิฉันวันนี้ก่เนี่ยไม่มีโอกาสเลยก็ลาเนออุเล

อต่ล <laughs> <laughs> uh, ีพาท่อแลว่าแม่สลัมเ้มเลวรัรกรรสลัมมีวะนี่อาวาวยจะตะโกดึูดอตะปนดโนี่อาวราอลอดตัวกเราหลดดล้างวพร้อมร้อมพร้อมพร้อ่าฮ่าฮ่าฮ่นฮ่าฮ่า่าฮ่าจะาฮู่่่่าาเ่่ ยทำม่เนี่ยพอคุยล้เราคุยชินหนเนี่ยแล้วเดเรคิดถูก่อนนะเราเดอันนีมาบทางี้กนยทำม่แคนี้ต่แม่คนใดยิปเอว่าบอยิปว่าชูบ่เลบบวตาบ่ลก็เห็นไอ้คนใดเชอปลีเลยมันแหกลอดเชี่ยนตนี่ตดืตลานี่ตดขีดื้อนอืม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 เชี่ยเหอก็คลื่นอันนี้แตอันนี้เหรอ corbinin de paua midilendent ne o corbin eh o qua ti mene awana pa kaljurro a iria ne koabi ne corseile o mmene ne dabit dabit de pia ke nechanin hettyu ko klebloni ueloki boni talu nelle coplo de ne tubari ci chomo ko odi keikani de paua เรื่องหนึ่งเรื่อง sufficient เรื่องประการหนึ่งหนึ่งวันละไม่ sufficient แอบไปกู้การเงินไปเต็มอ่ะคุณเด็กสร้างหลังการดินหรือหลังทั้งหลังหรอแล้วนี่พวกข้าพูดสิ่งผ่านนี้เอาหน้าเจียมมีมาวันละที่พวกข้าพนักวันละ

我弄了一个声音，就中午了，本来就死过那里了，离村那边有几段地方坡，啊，到五沙卡那里，本来就没死过那里了，就中午了，那地怎么搞白的？本来死过那边哪白呢？死过那里，你地没没搞白，那边搞白，咋了？没没没死过，原来地没死过。啊，OK OK，没在那里呢，本来那里可能离那地村那边。

Señor Kogadilo, aku rile ndai, soy socho de baloba, ya le de uji lo falorani. Akoti khobbu ni mi ta ruta clo ta ko da ke uro de nadile ni tebyawa mi fire ni tebyawa techiro muy mo. มาเลิกท mm. ี่ตัวที่เย่ทีตัวทิ่เชี่ยเนี่ยขนาตอนไปเกร้าเกวี่เวลาอบิบูล์หรือเปล่าไปเกล้เกวี่อบิบูล์นี่เหรอเอาห่้าอบิบูลเนี่ยอักั่นเลยแล้วพักเลยเฟชบว์ป่ะนี่นี่นี่อืมอ่ะพักเลยเฟชโบว์นี่ยี่มาหนึ่มาเฟชโบว์รูบาร์่ะมาเฟชโบว์รูบาร์ชื่อเลยใจอีชื่อแต้วใจอีกับไหลใจสุดโรยยี่มาไหมอืมอันยี่สุดโรยยี่มาเนี่ยดอกยี่มาเนี่ยเอาวไปปล่อยเฟชโบว์ดีอืม ว่าเราใช้จำนวนพี่ในดอกเบี้ยดอกสกปรกก็ซูใครว่าเขาดอกสกปรกเพราะว่าใครว่าดอกสกปรกเพราะว่าเนี่ยดอกสกปรกยึดแจนมาดิแจนดีดีอืมแล้วมันยังจะว่าซักเวสีรูดอะไรเลยด้วยอืมเอาที่กวนเลยดอกสกปรกเพราะว่ามั้งอืมดอกสกปรกอะไรเลยด้วยแจนเนี่ยดอกเวสีรูดอะไรเลยด้วยก็ซูใครว่าก็เลยรูดอะไรดีวันนั้นรูดดอกสกปรกเลยก็ซูใครว่าเนี่ยดอกสกปรกเพราะว่าบ้าแล้วมั้งอืมไอจับตัวแบบไอจับดอกสกปรกเพราะว่าดูเงี้ยอืม

เออครอบรตัต <toys> ัวคู่เราตัดตัวที่เราตัดเลยครบรัแบบตัดตวครอบคนี่มันจะยัเทาบ้านคนน่อย่าพูะตบ้านนี่เออยังกูไดก่อเนี่ยน่่่รอกกนี่คาออยงกับบ่าบ้านบรานนะเท่งนบ้านนี่ทะเลด้าล่าลครูเราว่าว่ามีมีเออย่าพูดูบ้านนี่เออยก็้ยัดประตบาลอืมจะว่าไ

Kalau kau masuk ke sana, kau ambil uban yang kau ni pergi apa masuk ke sana lagi besar. Dan lain pergi apa masuk sana lagi nusani. Ani ni ni, kalau abah subah sana kuan video ntar kamu ni de asap de na de ke enak ke petren nak kita, we di suku kita kan masuk ke sana le hokudop le ni betul sih lah, memilah nak pergi sana kalau laboratory pa o di wet a nonology security teng nguni ko bar do na de hacker de de twa le na de nna pa drama na ta thi thwa ko le ne pe thi na para ba par no no ta si kwa le no phoko o li tebe tebe da mo fatisi le ga mya amama ha ti mya a pluida hoani tar kan ni le ke tne ke ba le ne tawu ni ne plu di le ne chra di le ne tebe ba ga se ya e chep ya ti la mimpi dia tak pasti nak agama. Hmm. Dia pasti cara sama. Hmm. Eh, nak mimpi, nak dia pasti pun tadi lah pasti pun Hmm. Nak cakap apa di lah. Nak cakap apa ni pun dia dia lah. boleh dia pun nak ke kena akan lah apa boleh itu Hmm, Dengar ba. Budi di dalam. bateri ada ในกตี้เตียเลยเลยก็ชื่อในยีตีต่อไปตลอดมากกว่าแบักว่บักเชื่ดจะมุ่งเนี่เลยเราเดินมาดูแลตัวเราเลยพยายามไปว่นหนึ่มาอือืมอะคนเนี่ตี่สกอเลเตี้ยเลยยับหลุดก่อนเนี่ยหลุดหลุดที่สกัดทีมีเสเนอาริกัตุลผโ้โรยจารีที่บอานบ้นไหนเหตุการณ์อะไรก็จะขึ้นเลยแต่มีบ้านที่ท้แล้วไม่แต่ชุดแต่ชาไม่บ้านที่ไหนกัน